ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็อยู่กับมิสเตอร์สเกลอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำที่ยิงธนูนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ขั้นแรกก็ให้คุณเตรียมอุปกรณ์นะครับ ขั้นแรกก็คือคุณจะเตรียมบล็อกอะไรก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำเป็นบล็อกนี้มันสวย แล้วคุณก็เตรียมอุปกรณ์ตามผมเลยนะครับ redstone แล้วก็ redstone comparator มั้ง แล้วก็เตรียม dispenser แล้วก็เตรียม iron trapdoor นะครับ โอเคเข้ามาทำกันเลย ผมจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมเห็นผมเงียบเนี่ย ผมขี้เกียจพูด แล้วพวกคุณก็ทำตามผมเลยนะครับ โอ้ผมรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเตรียม เลเวอร์นะครับ แล้วก็ปักไว้ อันไหนที่คุณไม่ใช้ก็เปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นแท็บดอ เดี๋ยวผมก็ไม่รู้ นี่ผมเดาเลยนะเนี่ย ผมเดานะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำถูกไหม ตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าแล้ว ทีนี้ก็วางรีเวอร์ไว้แล้วก็ปิดนะครับ ด้านนี้มันไม่สมบูรณ์แบบ เราต้องปิดด้านนี้ก่อน ก็แท็บดอมา นี่ผมจะทำแบบนี้เลย ผมเขียน แล้วก็เอาลาวาใช่ไหม โอเคครับ เอาลาวา เอาลาวาครับ ตอนทำที่ยิงธนูไฟนะครับ ผมลืมบอกไป <coughs> แล้วจากหลังจากนั้นคุณก็ใส่ธนูเข้าไปครับ ผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ผมลืมลืม ความจำเลอะเลือนแล้วครับ โอเคนี่ครับ ยิงธนูไฟแบบรัวๆครับ แล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบไปแค่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ที่แน่ๆอย่าลืมกด ซับสไครบ์นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดี